น้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ ก็ทะลักซัดคอสะพานในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งขาดหลายแห่งค่ะ จากการที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องถึง 2 วันทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดราชบุรีเกิดน้ำท่วมขังโดยเฉพาะที่อำเภอสวนผึ้งเกิดจากน้ำป่าจากเทือกเขาตะนาวศรีไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้าน และความแรงของน้ำป่าได้พัดพาเอาตลิ่งริมลำธารหายไปจนเป็นวงกว้าง นอกจากนี้คอสะพานในหมู่บ้านห้วยคลุม หมู่ 6 ตำบลสวนผึ้งซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักที่จะต้องเดินทางเข้าไปยังหมู่บ้านห้วยคลุมยังถูกน้ำป่าพัดจนคอสะพานขาดถึง2แห่ง โดยเฉพาะทำให้ชาวบ้านไม่สามารถสัญจรไปมาได้ นอกจากนี้เส้นทางที่ใช้เข้าออกหมู่บ้านถ้ำหิน และศูนย์อพยพบ้านถ้ำหิน หมู่ 5 ตำบลสวนผึ้งยังถูกน้ำป่าซัดจนถนนพัง และมีปริมาณน้ำไหลเชี่ยว รถเล็กและรถใหญ่ไม่สามารถที่จะลุยข้ามน้ำไปได้ ชาวบ้านรวมทั้งผู้อพยพที่อยู่ในศูนย์บ้านถ้ำหินนั้นกว่า 1,000 ครอบครัวถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และกำลังรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และในบางแห่งเกิดอาการดินสไลด์ลงมา ซึ่งถ้าใน 2-3 วันนี้ฝนยังไม่หยุดตกคาดว่าจะมีพื้นที่ที่ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมอีกจำนวนมาก ทางอำเภอสวนผึ้งเองพยายามเฝ้าระวัง และให้ผู้นำชุมชนทำการออกสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย รวมทั้งสะพานข้ามลำห้วยอีกหลายแห่งที่ชาวบ้านจะต้องใช้สัญจรไป เพื่อเข้าไปทำการซ่อมแซมเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้สัญจรได้
ใช่ค่ะ
ลงน้ำ
อ๋อทางนี้มันออกได้